สวัสดี ตอนนี้ผมอยู่ที่กลีบบัวสเตเดียมครับ ซึ่งเป็นรังเหย้าของเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับ นี่คือรายการนางฟ้าหน้าสนาม แล้วเป็นการ comeback ในรอบหนึ่งปีเต็มครับ ซึ่งเรามาที่กลีบบัวสเตเดียม
กี่บูที่ไหน
เกียบบัว <laughs> กลีบบัวสเตเดียม นางฟ้าหน้าสนามทุกคนรู้อยู่แล้ว เราจะไปตามเสาะหาไปหานางฟ้าที่อยู่ตามสนามฟุตบอลนะฮะ ซึ่งวันนี้เขาว่ากันว่าสาวเมืองกาญจน์เนี่ยแจ่ม แล้วก็แบบว่าดูเองดีกว่า ตอนนี้ผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้วหนึ่งคน แต่ไม่รู้ชื่ออะไร เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับเขา เจอแล้ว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  พี่สวัสดีครับ
เดี๋ยว
พี่สวัสดี
เดี๋ยวอยู่นี่เลย
สวัสดีอะไรเรารู้จักกันเหรออยู่ดีทักเลยดูดิ
พี่คือคนดัง
เอาจริงเหรอ
ดังอยู่ค่ะ
อ่ะถือไมค์ก่อนฮะ โอเค นี่คือนางฟ้าหน้าสนาม นี่คือคนแรกที่สนามเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดนะครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อซีเรียค่ะ
ซีเรีย
ประเทศซีเรียค่ะ
ประเทศซีเรียอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงชื่อซีเรียถามได้ป่ะ
พ่อตั้งให้ค่ะ
ตอนพ่อไม่ต้องเน้นหน้าชื่อแม่ก็ได้
<laughs> พ่อพ่อพ่อตั้งให้ค่ะ
ซีเรียอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ
โอ้ย จบจบการศึกษา
ยังค่ะ ยังเรียนอยู่ค่ะ อยู่ปีสามค่ะ
อ๋อ สาขาอะไรครับ
ครุศาสตร์ภาษาอังกฤษค่ะ
พูดภาษาอังกฤษได้อย่างเงี้ยฮะ
นี่แท้ว่าต้องเก่งภาษาอังกฤษ
Happy birthday เอาไม่ใช่
ไม่ใช่ดิได้ได้จริงป่ะภาษาอังกฤษได้จริงป่ะ
ต้องต้องได้อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าจบไปต้องไปเป็นครูภาษาอังกฤษก็ต้องได้ค่ะ
อ๋อคำว่ารักภาษาอังกฤษนี่เขาสะกดยังไงฮะทุกที
L O V E ค่ะ
มันอ่านว่าไงฮะ
ค่ะ Love ค่ะ
แล้วถ้าภาษาไทยคือ
รักค่ะ
เฮ้ยบ้าบ้าบ้าคนเพิ่งเจอทำไมถึงมาที่สนามกลีบบัวสเตเดียม
ค่ะ มาเชียร์เมืองกาญจน์ยูไนเต็ดค่ะวันนี้
ชุดชุดนี้คือชุดยูนิฟอร์มการเชียร์ปกติ
ถูกต้องค่ะ ของพวกหนูจะมากันเป็นทีมแบบนี้ค่ะ
ทีมคือยังไงฮะ
ของเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดจะมีเป็นทีมที่เป็นนำเชียร์เป็นน้องๆผู้หญิงค่ะ ก็คือเราจะเซตทีมกันมาเป็นน้องๆจากราชภัฏกาญจนบุรีค่ะ
อ๋อ แล้วเราคือหัวหน้าชุด
เป็นเชิงประมาณนั้นค่ะ เป็นเหมือนตัวเจ้
อ๋อนี่คือเจ้ เจ้พาน้องๆมา วันนี้วันนี้น้องๆมาเยอะไหมฮะ
<laughs> ก็ของทีมเราจะมีหกคนค่ะแต่ว่าวันนี้น่าจะมาประมาณห้าคนค่ะ
หกคน งั้นวันนี้ผมขออนุญาตเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ให้ครบห้าคนเลย แต่ว่าตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายคนที่ดูอยู่อาจจะอยากรู้จักซีเรียมากขึ้น
ได้ค่ะ
ใช่ใช่
เปิดวาร์ปได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ถ้าเป็น Facebook กัญชลิกาชื่นอารมณ์ค่ะ
แป๊บนึง
ภาษาอังกฤษ
ปกติอ่ะมันจะขอหลังรายการพี่ไม่ต้องหยิบมือถือเดี๋ยวน้องจดเอง
ไม่ใช่ของพี่เหรอ
ไม่ใช่ครับ
iPhone ใหม่นะครับ ลองลองพิมพ์ดูถ้าอาจจะจำไม่ได้
โอ้โห
เอาอย่างนี้เลยเหรอคะ
เดี๋ยวจะขึ้นวาร์ปให้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขึ้นวาร์ปตรงนี้นะฮะ ปริ้ง
ไม่ใช่ตรงนั้น
ตรงนี้
เอ้ย
ฝากแฟนๆขอบสนามนะ ก็เข้าไปติดตามเข้าไปกดไลค์กันได้ ปกติถ้าอยู่ที่เมืองกาญจน์ hang out ที่ไหน
ถ้าเอาจริงๆไม่ค่อยได้เที่ยวค่ะ แต่ถ้ารวมเพื่อนก็มีบ้างค่ะ ส่วนใหญ่จะบาร์ท่องโกการค่ะ
บาร์ท่องโก
ใช่ค่ะ
ก็เอาเป็นว่าใครที่อยากจะเจอน้องเขาไป hang out ก็คือเจอได้ที่บาร์ท่องโกอ้าวโอเค ฝากอะไรถึงแฟนๆเมืองกาญจน์หน่อย เผื่อว่าถ้าเขาอยากมาเจออยากมาติดตามก็อาจจะต้องถ้ามาที่สนามจะเจอซีเรีย
ใช่ค่ะ
เออเอาฝาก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 แฟนๆเมืองกาญจน์หน่อย
ค่ะ ก็มาเจอกันได้นะคะ ที่สนามกลีบบัวทุกแมตช์ที่เป็นแมตช์เหย้าของเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดนะคะ มาเชียร์เมืองกาญจน์ยูไนเต็ดกันเยอะๆค่ะ เราจะได้มีพลังนะคะ แล้วก็นักบอลของเราจะได้เล่นอย่างเต็มที่ค่ะ
พี่ชอบเขาว่ามีพลังมากเลย
เจอกัน
ยังไงพี่มันเป็นยังไง
ไหนขอมีพลังทีได้ไหมฮะ
มีพลัง
แจ่มโอเคขอบคุณซีเรียมากนะคร
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายับายกล้องหน่อยครับ
บ
บ๊ายบายค่ะ
ไม่รบกวนละเชียร์ให้สนุกนะครับ ไปหาน้องๆของซีเรียดีกว่า เห็นเห็นอีกคนหนึ่งอยู่ตรงช็อป สวัสดีครับ อุ้ย รุ่นนี้หมดรุ่นนางฟ้าแล้วฮะ อันนี้จะเป็นแม่นมแล้วนะ
เรียกว่าตัวท็อป
แล้วนี่คือใครครับผมอยากรู้จัก รู้จักกันไหม แต่เรายังไม่รู้ว่าชื่ออะไร โอเค
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อโอมค่ะ
ชื่ออะไรนะ
โอม
โอม
โอ้
โอม โอมเพียงค่ะ โอมเพียงค่ะ
โอมเพียง
มันมันร้อนมากเลยครับ เปลี่ยนที่คุยดีกว่า ตรงไหนดีตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นไปตรงนู้นกัน เราเดินไปคุยไปได้ไหมโอมาเชียร์ที่เมืองกาญจน์บ่อยไหมครับ
ได้ค่ะ ก็มาทุกแมตช์ค่ะ
อันนี้คือรายการนางฟ้าหน้าสนามที่บอกก่อนมาจากเพจขอบสนามนะครับ ชื่อเกมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราจะตามหานางฟ้าที่อยู่ที่สนามฟุตบอล
ค่ะ
มาเปิดว้ามาพูดคุยแล้วก็ให้แฟนๆที่เป็นคนชอบฟุตบอลเนี่ยเขามาติดตามกัน โอมอายุเท่าไหร่ครับ
สิบเก้า ปีเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
เรียนอยู่เหรอครับ
ใช่ค่ะ อยู่ปีหนึ่งค่ะ
สาขาอะไรครับ
เทคโนโลยีค่ะ
อืมแล้วทำไมถึงมาดูฟุตบอลได้ครับ
คือทางนี้เขาไปให้รางวัลว่าถ้าเกิดใครได้เป็นดาว คือจะเอารางวัลให้มาเป็นนางฟ้าเมืองกาญจน์ที่นี่ให้มาเชียร์ฟรีค่ะ
อ๋อ แล้วโอมเป็นดาวด้วย
ใช่เป็นดาวคณะค่ะ
โอ้
พี่ก็เป็นดาวเหมือนกัน
พี่เป็นดาว
ดาวอะไรพี่
ดาวบ้านดาวรถพี่ดาวให้ได้หมดเลยครับ
<laughs>
เล่นเวรวยไปก่อน ชอบผู้ชายแบบไหน
เป็นคนที่แบบอวบๆหน่อยอะค่ะ
อวบ
โอ้โห
อวบอวบอ่ะ
ไม่ไม่ถึงกับไม่ถึงกับอ้วนไม่ถึงกับผอมค่ะ
อ่า
คือเป็นคนแบบมีน้ำมีนวลค่ะ
อวบอวบ หุ่นหมีเนี่ยฮะ
นิดนึงค่ะ
ถามตรงๆมันชอบแบบพี่ไหม
ก็ชอบค่ะแบบ
เอ้า
หนูเป็นคนแบบต้องแบบตาตีหน่อยอย่าง
ตา
เฮ้ย
เงี้ย
ตีตี
ตาผมตีอยู่แล้วพี่
ตีหินด้วย
<laughs>
ก็คือชอบแบบเป็นเหมือนอาตีอาตีหน่อย
ใช่ค่ะ
แล้วก็อวบๆนิดนึง
อวบขาวๆอืมไม่มีค่ะ
มีคนมาจีบเยอะไหมเวลามาดูบอลอะ ไม่มี แล้วชอบมาดูบอลมาดูนักบอลไหม
เป็น ชอบนักบอล
มีคนไหนคนไหนเมืองกาญจน์มีมีมีชื่อระบุได้นะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ อ๋อระบุไม่ได้ด้วย <laughs> ระบุชื่อไม่ได้แต่เอาเป็นว่าน้องเขามาเชียร์ที่เมืองกาญจน์ตลอด
คือ
ถ้าอยากจะเจอโอม
ค่ะ
อยู่มหาลัยตลอดเป็นคนรักเรียนมากครับผม
ใช่ค่ะ
คือไปเจอน้องโอม เจอได้ที่ห้องสมุดนะฮะ จะใส่แว่นหนาเตอะแล้วก็เปิดเปิดหนังสืออยู่
<laughs> ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้วใช่ไหมเอาเป็นว่าสุดท้ายแล้วเปิดวาร์ปให้แฟนๆขอบสนามไปติดตามหน่อย
ค่ะ
ไอ จี หรือว่า Facebook ก็ได้
หนูนะคะติดตามได้ที่ Facebook อมคุนะคะ
แป๊บนึงนะไม่ไหวกับชื่อตั้งแต่ตั้งแต่ถามแล้ว โทษที
โอมคุมันมาจากอะไรอะลูก
คุ คุนี่ถ้าเกิดเป็นหนูเป็นคนลาวใช่ไหมอะคุคือคล้ายๆแบบ
เอาเหรอ
กระแป๋งกระป๋องอะค่ะไอ้ที่หิ้วเป็นกระแป๋งไว้รองน้ำอะค่ะ
อ๋อหนูเป็นสัญชาติลาวด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะสัญชาติลาวเชื้อชาติลาวค่ะ
น้องเขามี
อ๋อไม่ใช่คนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์คือเป็นลาวร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเปิดตลาด
ไม่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอ ซี กันไหมเพื่อน
<laughs>
<laughs> โอมคุฮะ ก็ไปติดตามกันได้นะครับสำหรับแฟนๆขอบสนามอย่าลืมน่ารักน่ารักกับน้องเขานะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าใครอยากเจอก็มาเจอได้ที่สนามเหมือนกัน ทุกๆวันที่เตะเป็นสนามเหย้า
ใช่ค่ะ
ก็จะมาเจอน้องโอมได้
ใช่ค่ะ
ถ้ามีคนมาทักทักได้ถ่ายรูปได้
ได้ค่ะ
อ่าโอเคฝากน้องโอมไปด้วยยังไงฝากถึงแฟนๆเมืองกาญจน์หน่อยฮะชวนมาเชียร์ที่สนามหน่อย
ก็มาเชียร์กันได้นะคะที่สนามกีบบัวเมืองกาญนะคะเชียร์ได้ทุกแมตช์ค่ะมีเสื้อสวยๆให้ใส่ด้วยนะคะราคาไม่แพงค่ะ
โอ้โหขายของเก่งด้วยนะฮะโอเควันนี้ขอบคุณโอมมากไม่รบกวนหมดแล้วครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
ผ่านไปสองคนครับเราจะไปหาสาวคนที่สามซีเรียบอกว่ามีห้าคนอาเจอละเขากำลังซื้อตั๋ว สวัสดีครับอันนี้คือจุดนี้คือจุดขายตั๋ว
ขายตั๋วใช่ครับผม
โอ้ครับพี่ปกติบัตรเท่าไหร่ครับ
แปดสิบบาทครับผม
พี่ผมขอยืมอันนี้แป๊บนึงได้ไหมฮะ
อ๋อไม่ได้ครับพี่ มึงจะยืมตังค์มึงยืมพลังเขาไปไหน
อะไรนะ
เมื่อกี้ดาวบ้านดาวรถอยู่เลย
จะเปย์ให้น้องเขาเอ้ยใครอ่ะเอ้ย มาซื้อตั๋วเหรอครับ อ๋อปกติมาดูที่นี่บ่อยไหมฮะ
ดูบ่อยค่ะ
ดูบอลน่ะเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราทำความรู้จักน้องเขาหน่อยดีกว่าอันนี้ไมค์ครับชื่ออะไรครับ
อ่ะ มา
ชื่อพลอยค่ะ
น้องพลอยอายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบแปดจะสิบเก้าค่ะ
ตอนนี้เรียนศึกษาอยู่ไหมเรียนอยู่ไหม
เรียนอยู่ค่ะอยู่ปีหนึ่งค่ะ
ที่มหาลัยอะไรครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญค่ะ
ปกติเราเป็นคนเสียงเบาอย่างนี้เลยปะ
ใช่ค่ะเป็นคนจังหวัด
ไม่ค่อยพูดอย่างนี้อะฮะ
ลองตะโกนให้ดูพี่เอ็ม
แบบว่า
เฮ้ย ลองนี่ลอง ลองดูลองดู เหมือนด่าด่าเวลาด่าแฟนแล้วแฟนแบบหงุดหงิดอะเฮ้ยเมื่อไหร่มึงจะมารับกูทีวะอะหนูหนูมีแฟนบ้างไหมลูก อ้าวไม่มีด้วยถึงเวลาแล้วอย่างนี้มีสนใจนักบอลคนไหนไหมอย่างพี่คนนี้หล่อดีเนี่ยเอ้ยยิ้มยิ้มยิ้มแน่ไปแล้วบอลไม่เตะแล้วกูว่า
มีสนใจช่างภาพบ้างไหมฮะ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ดิน้องพลอย เข้าไปแล้วพลอยมาเชียร์ที่เมืองกาญจน์บ่อยไหมครับ
มาครับ
เชียร์บ่อยค่ะ
เหรอแล้วมาปกติมามาใคร
ปกติจะมากับเพื่อนค่ะ
เป็นคนเขินเป็นคนขี้เขินเหรอเป็นคนเงียบๆเหรออ้าวแล้วทำไมถึงมาเชียร์ได้อะถ้างั้นนะ
ใช่ค่ะ พี่แม่ว่าเป็นตัวแทนของดาวคณะ
หนูเป็นดาวคณะหนูคณะอะไร
เทคโนค่ะ คณะเทคโนโลยีค่ะ
อ๋อนี่คือดาวคณะนะฮะอ่ะชอบผู้ชายแบบไหนครับ
อันนี้มันไม่มีสเปคตายตัวค่ะดูที่
มีสเปคไหมมีสเปคไหม จริงเหรออยู่ที่คุย
ใช่ค่ะแล้วก็
เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากคุยกับน้องพลอยเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้น้องพลอยเขาฝากวาร์ปไปหน่อยเผื่อแฟนๆขอบสนามจะไปติดตามนะฮะ
Facebook พลอยจินนะคะ แล้วก็จะมีสองเฟซอีกเฟซหนึ่งจะเป็นจินตภาพลอย J I N T A P A เป็นวรรคแล้วก็ P L O Y ค่ะ ส่วนไอ
ทำไม
จี ชื่อพลอยจิน underscore ค่ะ
อ่ะไม่รบกวนน้องพลอยดีกว่าเดี๋ยวให้น้องพลอยไปเชียร์ฟุตบอลต่อนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายเจอกันหน่อยนะคะยังไงก็อย่าลืมโทรมาหาพี่นะ
บ๊ายบาย เฮ้ยไม่ใช่ไม่มีมึงไม่มี ผ่านไปสามตอนนี้เราเห็นอีกหนึ่งคนกำลังนั่งขูดล้ออยู่นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคนนี้คุณโอ๊ตของแท้หรือว่าคุณโอ๊ตเปี้ยงของแท้รู้จักรู้จักโอ๊ตเปี้ยงของแท้ป่ะฮะ รู้จักแก๊งของแท้ป่ะฮะ จริงเหรอรู้จักโอ๊ตเปี้ยงของแท้ด้วยเหรอ
รู้จักพี่แบงค์หลองอ่ะ
เฮ้ย
ใช่ปะ
ไอโอ๊ตมานี่มานี่น้องเขารู้จักแก๊งของแท้งั้นเป็นหน้าที่มึงในการสัมภาษณ์
โอ้ยพี่เกมไม่เอา
ไม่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 เร็วคุยพี่ฝากรายการนางฟ้าหน้าสนามด้วยโอ๊ตลุย
โอ้ยพี่เกมสวัสดีครับชื่ออะไรฮะ
สวัสดีค่ะ ชื่อลินค่ะ
ชื่อลินเหรอฮะ
ค่ะ
ทำไมถึงมาเชียร์บอลฮะ
ชอบเชียร์บอลค่ะ อะไรอย่างงี้
ชอบพี่ไหมครับอ๋อหลอกล้อเล่นครับเรียนอยู่ที่ไหนครับ
โอ๊ตอย่าเก่งดิโอ๊ต
เรียนอยู่ราชภัฏกาญจนบุรีค่ะ
ราชภัฏการคณะอะไรฮะ
คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์
อ๋อครับอายุเท่าไหร่ฮะ
อายุสิบเก้าปี
อายุสิบเก้าปี
ไม่คุณเขินน้องเขาป่ะ
เขิน
เขินอ่ะมองตาน้องเขาได้ไหม
โอ้ไม่ได้หรอก
เฮ้ยเฮ้ย
ลองลองดูพี่ขอห้าวิ
ห้าวินาทีลองมองตากันได้ไหมใครหลบหน้าก่อนเลี้ยงน้ำพี่นับหนึ่งสองสามสี่ห้ามองหน้ากันนะหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะมองห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเฮ้ยจิ้นอ่ะ เฮ้ยจิ้นอ่ะ
พี่เกล เราชอบผู้ชายแบบไหนครับ
แบบพี่ได้ไหม
โอ้ย สักมุกหนึ่งจีบน้องเข้าไป
ที่บ้านมีแก้วน้ำเยอะไหมครับ
มีเยอะค่ะ
ถ้ามีเยอะพี่ขอเทใจให้หมดเลยได้ไหมครับ
ได้ไหมได้ไหมมุกนี้ผ่านมุกนี้ผ่านไหม
ผ่านค่ะ
ผ่านเลยเหรอเอาจริงสเปคผู้ชายของลินเป็นยังไง
สูงยาวเข้าดี
สูงยาวเข่าดี ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
กลัว น้องกลัว
ทำไมถึงมาดูบอลที่เมืองกาญนะครับ
เป็นดาวสาขาอะไรอย่างนี้
เฮ้ยคุณเป็นดาว
ดาวสาขา
สอยดาวไหมล่ะคุณเอาเป็นว่าเปิดวาร์ปดีกว่าให้น้องลินเปิดวาร์ป
ค่ะ
เปิดวะ
เผื่อใครอยากไปติดตามน้องลินกล้องไม่โฟกัสแล้ว
ค่ะเฟสนะคะทิติพรแทนวงค่ะ
วันนี้ขอบคุณน้องลินมากเดี๋ยวไปดูบอลต่อนะครับผมครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อแอนค่ะ
ชื่อแอนเหรอฮะ
แป๊บแป๊บ
ไอจีกับเบอร์
แป๊บหน้าที่กูหรือเปล่า
ผมว่าจะคุยให้เขาคุยให้พี่ก่อนไง
อ่ะอันนี้ครับไม่ชื่ออะไรครับ
ชื่อแอนค่ะ
น้องแอนนะฮะน้องแอนอยู่อายุเท่าไหร่ครับอายุเท่าไหร่
อายุสิบเก้าค่ะ
ตอนนี้คือปี
ปีหนึ่งค่ะ
เอ้าเรียนปีหนึ่งเหรอเรียนที่ไหนครับ
ค่ะเฟชชี่เอ่อราชภัฏการค่ะ
ปกตินี่คือแอนมาดูบอลบ่อยไหม
ก็มาแมทแค่แมทเยาอะค่ะ ก็มาตั้งแต่แมทแรก
จนถึงแมตช์นี้เลยคือมาตลอด
ค่ะ ก็มีไม่ได้มาบ้าง
น้องแอนมีคนชมว่าสวยบ่อยไหมครับ
ก็มีบ้าง
เป็นพิธีกรให้พี่หน่อยคุยกับน้องเขาหน่อย
ชื่อแอนใช่ไหมฮะชื่อคองกันเลยนะฮะ
ชื่ออะไรครับ
เอา ไม่ได้อะไม่ได้จริงๆมุกมุกนึกไม่ได้เลย
ไม่ผ่านดูแล้วไม่ผ่านจริงๆมีผู้ชายในสเปคไหมฮะ
มีค่ะ
สเปคต้องเป็นแบบไหนครับ
ก็ติติ
เอ้า
เอ้า
ขาวป่ะ
ค่ะ
สูงไหม
อ่า
ต้องตัดต้องตัดผมแบบบ๊อบบ๊อบหน่อยไหม
ค่ะ
ตัดผมตัดผมเกาหลีหน่อยป่ะ
อันนี้เจาะจงหรือเปล่า
ไม่ไม่พี่อยากรู้เฉยๆอ่ะอย่างน้องพี่เมื่อกี้ผ่านไหม
ก็อีกเรื่องหนึ่ง
เขาเป็นคนแบบตอบแบบเกรงใจมากนะเออแต่เอาเป็นว่าน้องเขาน่ารักนะฮะก็ไปติดตามกันได้ขอเปิดวงเปิดวาร์ปหน่อย
เอ่อเฟซแอนนี่สุพรรษาค่ะ แล้วก็ ไอ จี A N N I E จุด S U P A N S A
เอาไปแล้วไปติดตามน้องแอนได้แล้วก็ถ้าใครอยากมาเจอนะครับก็มาเจอได้ที่สนามกลีบบัวสเตเดียมทุกๆนัดเหย้าเนาะ
ค่ะ
เอออ่ะขอบคุณน้องแอนมากนะครับ และนี่ก็คือห้าสาวสวยนะครับที่อยู่ที่สนามเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดจริงๆยังมีเยอะมากซึ่งเราไม่ได้เดินหาเพราะว่าตอนนี้แมตช์กำลังแข่งขันกันอยู่เราจำเป็นต้องไปเชียร์แมตช์ของเมืองกาญจน์ต่อแล้วเดี๋ยวดูว่าวันนี้เราจะคว้าชนะได้ไหมที่สำคัญคือเราต้องไปดูแลพระท่านเบลขอบสนามผู้เป็น brand ambassador ของทุกสิ่งทุกอย่างผู้เป็นคนที่เมืองกาญจน์รักที่สุดไปดูว่าเขาทำงานยังไงบ้างหลังจากที่เราพาทุกๆคนไปมีความสุขกันแล้วนะครับหวังว่าจะน่ารักกับน้องๆทั้งห้าคนด้วยและอย่าลืมมาเชียร์เมืองกาญจน์ยูไนเต็ดที่สนามกลีบบัวสเตเดียมเพราะว่าคุณจะไม่ได้เจอแค่นักฟุตบอลครับแต่จะเจอน้องๆที่น่ารักแบบนี้ด้วยไปไปดูคุณเบลทำงานดีกว่าคุณให้ผมมาทำไม
อะไร มาทำรายการ
มาดูคุณว่าคุณเอิดคุณยิ่งใหญ่ขนาดไหน
วันนี้ผมยิ่งใหญ่แล้วจากนักพากย์สู่โฆษกสนาม
แล้วตอนนี้เขากำลังจะลงแล้ว
ขอบสนามของจริงเขาจะมาแล้วเดี๋ยวกูไปก่อน
เมืองกาญจน์ยูไนเต็ดขึ้นนำสามประตูต่อศูนย์ได้ประตูจากหมายเลขสิบยุทธนาเรื่องสุขโจ